ส้มโอเหรอฮะ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ นี่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่มองกล้อง มองกล้อง ขอบพระคุณมากครับสำหรับส้มโอนะฮะ อ่า อ่ะน้องโบเปลี่ยนไป ไม่ใช่ อ๋อ ขอบคุณครับ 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 เดี๋ยวเชิญนะคุณแม่ฮะ นี่แหละ ตอนนี้เมื่อยขากันนิดนึงนะ ขึ้นลงลงกันอยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า อย่าตกใจถ้าได้ยินเสียงอะไรลั่นปักลั่นปัก ไม่ใช่บันไดหักหรือแต่อย่างใดนะฮะ เป็นเสียงข้อเข่าเคลื่อนนะครับ พรุ่งนี้หมอเจาะเลือดด้วยนะ ใช่ใช่ใช่ นี่ต้องอดอาหารวันนี้ โอ้ยน่าสงสารเนาะ น่าสงสาร ต้องอดอาหารนะหมอเจาะเลือดพรุ่งนี้เนาะ ใช่ จะไปยอมให้เขาเจาะทำไมล่ะ ขอบคุณครับ ใช่เจาะเขารู้หมดเลยว่าเป็นอะไรมั่ง แป๊บนึงนะคุณแม่จ๋า นี่ขอบคุณครับ มาเลยฮะ บอกว่าคิดถึงมากไม่ได้เจอตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่ไรอันเลยใช่ไหมครับคุณแม่นะ อ่า นะครับ โอเค สวยงามมากเลย โอ้ขอบคุณครับ ใช่ ลูกสาวคุณพี่มาระบายกันอร่อยลูกสาวคุณแม่มาระบายกันอีกแล้ว บอกอยู่บ้านไม่ได้ดูทีวีเลย สองคนเลยเนาะ ใช่ คุณแม่ยึดทีวีอยู่คนเดียวเลยเนาะ ใช่ คือซื้อทีวีมาห้าหกหมื่นเนี่ยดูได้ช่องเดียว ขอบคุณครับ ดูรูปถ่ายด้วยนะครับ โอ้โหรักมากเลยนะคุณแม่นะ เอาเส้นผมไปทำของด้วยนะ นะครับ คุณแม่เขารักไง ไหนๆก็รักมากแล้วให้เส้นผมไปเลยทำของ เดี๋ยวบอกเวลาตกฟากด้วย ขอบคุณครับ มาใครลูก มาคนเดียว มาไงเนี่ยมาคนเดียวอะ รู้จักพี่ปะเนี่ย รู้จัก ดูจากไหนเนี่ย ดู YouTube ใครเปิดให้ดู เปิดเองด้วย เองเนี่ยอนาคตไกล พี่มองเห็นแล้ว ว่าอนาคตไกล มาคนเดียวจริงเหรอ รู้จักไงเนี่ย แม่อยู่นู่น มาคนเดียวยังไงวะ มาหน้าเวทีคนเดียว แล้วก็นึกว่าเดินทางมาคนเดียว แล้วก็ว่าเก่งจังเลย ขอบคุณครับ ดีใจครับ มาใครอ่ะคุณแม่ มา มากับคุณตา มากับพ่อ แต่บอกว่ามากับแฟนว่างั้นนะ ก็แค่นั้นแหละ มาจากปัตตานีเหรอ อ๋อ หนูมาจากเนี่ยปทุมเนี่ย นี่แหละ คนละครึ่งทาง ขอบคุณครับ จ้า อันนี้แม่แววสวิตเซอร์แลนด์ฝากมาให้นะฮะ แม่ลินเหมาราชการมาเลยเหรอฮะ ขอบคุณครับ ช่วยกันกับราชการด้วยกันดอกกุหลาบ นี่ ขอบคุณครับ นี่โบ โบหายไปไหนเนี่ย ดอกกุหลาบ แล้วก็ค่อยไปถ่ายรูปว่าเฟกให้ผู้ชายให้มา ค่อยไปถ่ายรูปเฟกมา พี่โอปอไงโอปอ โอปอยุ้งข้าว เอาช่อดอกไม้หนูไปถ่ายรูป บอกว่าผู้ชายให้มา ฮะ ใช่เขารู้เขาบอกหนูว่าดูโทรทัศน์บ้างเขาดูช่องเดียว ดูเวลาเดียวด้วย เออเรามองใครไม่รู้เมื่อกี้ ขอบคุณครับ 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 ค่อยๆลง ค่อยๆลง ไม่ต้องบอกใครบอกเตือนใจตัวเองไว้ว่าค่อยๆลง อ่ะเพลงมาได้เลยนะขอบคุณ